สร้าง character ของตัวเองสร้างตัวตนให้ชัดเจน
อืม
ค้นพบ way ของคุณให้เร็วที่สุด แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่ารักในสิ่งที่คุณเรียนแล้วก็สิ่งที่คุณทำด้วย
ค่ะ ต้องเรียนปริญญาโทนิเทศไหม และต้องเรียนสาขาอะไรดี
อืม
ถึงจะตรงกับตรงนี้มากที่สุดคะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Seven Cluster รายการที่เราจะไปเจาะลึกหลักสูตรต่างๆของปริญญาโทและปริญญาเอกในม.รังสิต วันนี้ก็อยู่กับเมจิ ดรรสธรตู้บันเทิงค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อาจารย์เมจิไม่ได้อยู่คนเดียว มีแขกรับเชิญสุดพิเศษเป็นหนุ่มหล่อสุดฮอต เรียกว่าฮอตมาตลอดของม.รังสิตนะคะ คุณเขต ธาราเขต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ตอนนี้น้องเขตของเราก็เรียนปริญญาโทอยู่ที่นิเทศ
ใช่ครับผมตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาโทอยู่ที่นี่นะครับ เกี่ยวกับการเขียนบทแล้วก็กำกับภาพยนตร์ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกเรื่องนิเทศนี่แหละอาจจะหัวข้อหนักนิดนึง เขาเปิดมาเลยว่าตอนนี้เขามีคำพูดว่านิเทศเกลื่อนเมือง
อ่านะฮะ
คุณเขตคิดยังไงกับคำนี้คะ นิเทศเกลื่อนเมืองมันดูแรงเนาะ
มันดูแรงนะครับ ต้องบอกว่าโอเคคำว่านิเทศเกลื่อนเมือง เดี๋ยวเราไปทีละประโยคเลยก็ได้ครับคำว่านิเทศเกลื่อนเมืองในตรงนี้ครับ
ค่ะ
อาจจะมองว่าคนเนี่ยเราเนี่ยจบนิเทศเยอะ จนรู้สึกว่ามันเกลื่อนเต็มไปหมดนะฮะ
ค่ะ
แต่มันมีอีกคำหนึ่งครับ ซึ่งผมว่ามันเป็น keyword ที่ดีมากเน้นสร้างตัวตน
ค่ะ อื
อ่า
มค่ะ
ก็คือ เวลาที่เราจบไปหรือต่างๆนะไม่ว่าอะไรก็ตามครับ ผมเปรียบเหมือนเอาแบบนี้ง่ายๆนะครับอาจารย์ แบบว่าสมมุติเราวันนี้เรามาเรียนขายลูกชิ้นสมมติหนึ่งร้อยคนเรียนขายลูกชิ้นเหมือนกันหนึ่งร้อยคน แต่เวลาออกไปขายครับ
ค่ะ
เราจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยมาซื้อร้านเราอ่าเปรียบเทียบง่ายๆ
อืมอ่าค่ะ
อย่างเช่นร้านนี้น้ำจิ้มดี
อ่า
ร้านนี้ เสียบลูกชิ้นแปลกดีวิธีการขายแตกต่างกัน
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์จะเข้าใจเป็นวิธีการขาย
ค่ะ
ก็เหมือนกับเหมือนกับนิเทศเกลื่อนเมืองครับ
ค่ะ
เราเน้นสร้างตัวตนก็คือเราสร้างความพิเศษ unique ของเราขึ้นมา
อืม
เราค้นหาตัวตนให้เจอครับ อย่างเช่นเวลาที่เราจะจบออกไปครับ
ค่ะ
ความสามารถของนิเทศคือโอเค เราอาจจะถนัดในการกำกับซีรีส์
ค่ะ
ถนัดในการที่เราเขียนบทที่เป็นแบบแบบเป็นเอ่อเป็นวายเป็นอะไรเงี้ยคือพยายามสร้างตัวตนให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงจุดนี้เขียนมองว่าทางมอรังสิตเนี่ยเน้นเรื่องนี้มากๆครับว่าไม่ใช่เพียงแค่คุณอยากจะจบไปเท่านั้นแต่อยากให้คุณเนี่ยสร้าง character ของตัวเองสร้างตัวตนให้ชัดเจน
อืม
ค้นพบ way ของคุณให้เร็วที่สุด แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกว่ารักในสิ่งที่คุณเรียนแล้วก็สิ่งที่คุณทำด้วย
ค่ะ อืมโอ้ยเป็นคำตอบที่ดีมากกันนิเทศเนี่ยมันคือการสร้างตัวตนเลยแต่พอพูดถึงนิเทศเนี่ยมันจะมีอีกหนึ่ง
นะครับ
stereotype หนึ่งที่เรียกได้ว่าตั้งแต่ยุคโบราณจนมาถึงปัจจุบันนี้บางเด็กบางคนก็อาจจะได้ยินคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องพูดมาตลอดเลยว่าเนี่ยเรียนนิเทศจบไปจะทำอะไรเงินเดือนก็น้อยกินแกลบหรือเปล่าตกงานหรือเปล่า
ครับผม อืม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  อ่า
คุณเขตคิดยังไงกับคำนี้คะ
ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนแรกเลยครับเพราะว่าเขตจบปริญญาตรีที่นี่เหมือนกันนิเทศเหมือนกันนะครับตอนช่วงแรกเนี่ยก่อนที่คุณพ่อก็ถามว่าเอ๊ะเรียนนิเทศเนี่ยคุณพ่อเป็นคุณครู
ค่ะ ค่ะ
เรียนนิเทศเนี่ยจบไปจะทำอะไร
ค่ะ
จบไปแล้วจะได้อะไรต้องบอกว่าตอนนั้นเราก็ยังเป็นเด็กเราก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นอะไรพอจนพอเรามาเข้าวงการครับต้องบอกว่า
อืม
ทุกอาชีพทุกสายอาชีพครับ
ค่ะ
เอ่อมันมีความหนักเบาในการทำงานเท่ากันหมด
อืม
นะฮะแล้วก็ถามว่าจบไปแล้วทำอะไรต้องบอกว่านิเทศเนี่ยมันเปิดกว้างมากในเรื่องการเรียนครับและยิ่งตอนนี้นะครับต้องบอกว่าสาขาแล้วก็อุปกรณ์แล้วก็เทคโนโลยีในการเรียนของเรามันถูกพัฒนาตามยุคตามสมัยไปเยอะมากๆครับครับผมบอกเลยว่าจบไปไม่มีคำว่าไส้แห้งครับคำว่าไส้แห้งมันอาจจะดูรุนแรงไปนะครับผมต้องบอกว่าถ้าเรารักในสายอาชีพรักในสิ่งที่เราเรียนครับผมไม่ว่าจะงานไหนก็ตามครับถ้าเราตั้งใจมันจริงจะไม่มีคำว่าหนักเบาไม่มีคำว่าไส้แห้งเลยนะแค่อยากให้ค้นพบตัวเองให้เร็วที่สุดครับแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ ก็ยังคงต่อเนื่องนะเราสร้างตัวตนเราหาตัวตนเนี่ยในนิเทศแล้วเราก็มีไปได้หลายอาชีพมากพอฟังคุณเขตพูดแล้วเฮ้ยไอ้
ครับ ครับ
stereotype ที่คนคิดกันไปมาว่าอุ๊ยเรียนนิเทศจบมาต้องไปทำงานกองถ่ายถ่ายหนังถ่ายละครถ่ายโฆษณามันไม่ใช่
อืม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  เออมันไม่ใช่ ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่
มันดูไปได้เยอะมากเลยมันไปองค์กรได้ทุกทุกอย่างเอกชนราชการทุกตำแหน่ง
อืม ต้องได้ทุกอย่างครับ ได้หมด ถูกต้องครับอาจารย์
เพราะว่าเรียกว่าทุกตำแหน่งเขาทุกที่ต้องการคนที่มี creativity มีความคิดสร้างสรรค์อย่างที่คุณเขตบอก
อ่าถูกต้องครับ ถูกต้องครับทุกคนสามารถสร้าง character ตัวเองขึ้นมาได้เราสังเกตได้ง่ายๆเลยครับทุกคนเวลาที่เราดู
ค่ะ
TikTok เราเลื่อน TikTok ครับเวลาคลิปที่มัน mass มากๆเนี่ย
อืม
เราเคยมองหน้าตาเขาไหมฮะ
อ๋อ
อ่าเราไม่เคยมองครับเรามองเรามองคอนเทนต์เราม่องความครีเอทีฟของเขามากกว่าทุกคนสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้ทุกก็เลยต้องบอกว่ายุคนี้ครับมันเป็นยุคที่เรื่องหน้าตาผมว่าปัดตกไปได้เลยครับ
จริง ใช ค่ะ อืมค่ะ
เป็นยุคที่ใครมี character ที่ชัดเจนมีคอนเทนต์ที่ดีผมว่ามันการตอบโจทย์คนชมมากกว่า
ค่ะ
ความสามารถเนี่ยมาอันดับหนึ่ง ใครจะคิดคอนเทนต์ได้เก่งสุดใครจะครีเอทีฟได้เก่งสุดนี่สำคัญมากการ present สำคัญมากทำยังไงให้เราให้คนดูอยู่กับเราได้ภายในหนึ่งนาทีโดยที่ไม่ปัดหน้าจอทิ้งใน
อืม
TikTok อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามองมองเรื่องคอนเทนต์มองเรื่อง character เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าแล้วก็ ตัวแอปพลิเคชันต่างๆครับตอบตอบโจทย์พวกเราวัยรุ่นมากขึ้นด้วยเพราะว่าทุกคนสามารถมี channel เป็นของตัวเองได้โดยไม่ต้องขึ้นกับใครเมื่อก่อนอาจจะต้องเราอาจจะต้องขวนขวายในการที่เราจะต้องไป
ค่ะ
ไปไปอยู่ในสังกัดใดสังกัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนี้ถ้าทุกคนรักในการร้องเพลงร้องเพลงลง
อ๋อค่ะ
YouTube
ค่ะ
ถ้ามัน mass มันก็ mass เลยอะไรแบบนี้ครับ
อืม แล้วตอนที่คุณเขตคิดว่าสำหรับคนที่เขาอยากจะมาสายนี้แหละโอ้เราเราคิดแล้วเราอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยากเป็นยูทูบเบอร์
ครับ
ต้องเรียนปริญญาโทนิเทศไหมและต้องเรียนสาขาอะไรดีถึงจะตรงกับตรงนี้มากที่สุดคะ
อืม ต้องบอกว่าในส่วนของ part ของนิเทศนะครับมีหลายสาขาที่ตอบโจทย์ตอบโจทย์น้องๆนะครับที่สนใจอยากจะทำเกี่ยวกับพวกคอนเทนต์ต่างๆนะครับแบบเยอะมากนะครับตอนนี้คือต้องบอกว่าสาขาเยอะมากนะครับอย่างของอย่างของผมที่เรียนอยู่ก็เป็นเขียนบทนะฮะแล้วก็กำกับด้วยนะฮะก็
ค่ะ
อาจต้องมองว่าเฮ้ยผมทำงานแล้วถ่ายละครแล้วมาแบบเล่นละครมาหลายปีทำไมต้องกลับมาเรียนอีกที่ที่นี่ต่อทำไมต้องมาเรียนเขียนบททำไมต้องมาเรียนกำกับทั้งๆที่รู้
อืม ค่ะ
process ของการทำงานทั้งหมดแล้วต้องบอกว่าแบบนี้ครับผมยึดคตินี้มาตลอดเลยครับว่าเราต้องทำตัวเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วฮะ
อืมค่ะ
อ่าวันไหนที่เราทำตัวแบบน้ำเต็มแก้วเมื่อไหร่เราจะ
อืมค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราคิดว่าเราเก่งเราก็จะหยุดพัฒนาทันที
ค่ะ
แบบนี้ครับผมยิ่งเรายิ่งเราทำตัวแบบนี้ครับเติมความรู้มาเรื่อยๆครับเพราะว่าเราต้องปรับเปลี่ยนตามยุคสมัยตลอดครับเพราะดีบางอย่างเราไม่ได้รู้ไปหมดหรอกครับอาจารย์
ต้องค่ะ ค่ะ
นะฮะเราก็ต้องเติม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 ตลอดต้องบอกว่าการที่มาเรียนครั้งนี้ครับผมก็รู้ process ของการถ่ายทำมากขึ้น
ค่ะ
รู้ process ของการเขียนบทรายละเอียดเล็กน้อย detail เล็กๆว่าอ๋อเหรอเวลาที่เราอ่านบทอ๋อ ทำไมเขาถึงเขียนแบบนี้
ค่ะ
เวลาที่เขากำกับทำไมภาพถึงเป็นแบบนี้แสงถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นเรื่องวิชาการแล้วก็เรื่องข้อมูลเข้ามาด้วย
อืม ค่ะ
ก็เลยก็เลยต้องบอกว่ามันสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับต้องบอกว่ามันมีหลาย process มากไม่ว่าจะเป็นถ้าคนไม่ได้ชอบกำกับเขียนบทพวกวิทยุโทรทัศน์หรือมีดิจิตอลหรือมีทั้งโอ้โหมันเยอะมากครับอาจารย์ตอนนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ มันมีหลายสาขามาก
หลายสาขามากหลายสาขามาก
แล้วจริงๆตอนตอนที่เลือกติดตัดสินใจเนี่ยจะเรียนปอโทนิเทศต่อละแล้วก็เลือกเขียนบทตั้งใจตั้งแต่แรกเลยไหมคะว่าเอาสาขานี้แหละ
ตั้งใจครับตั้งใจตั้งแต่แรกเพราะว่าตอนแรกครับที่เลือกตอนปริญญาตรีนะครับเลือกกรรมฉลามพันธุ์ไปก็ตอบโจทย์ระดับหนึ่งครับแต่พอทำงานกองถ่ายมาสักพักหนึ่งรู้สึกว่าเออเราลองไปแบบลองต่ออีกสักหน่อยดีไหมว่าลองลงลึกไปเลยว่าจะเป็นยังไงครับก็รู้สึกว่าดีดีเลยเพราะว่า
ค่ะ
ผมผมได้เขียนบทซีรีส์เองได้เขียนบทหนังสั้นเองครับอาจารย์ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมีอะไรที่เราซับซ้อนแล้วก็เรายังไม่รู้อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้เหมือนเหมือนเหมือนเราทำงานตรงนี้มาแล้วก็จริงแต่เราการที่มารู้แบบเบื้องหลังเบื้องลึกของเขาอีกทีนึงมัน่ก็ทำให้การทำงานของคุณเขตง่ายขึ้นด้วยแล้วก็เข้าใจคนมากขึ้นด้วย
อืม ใช ใช้ง่ายขึ้น ใช่แล้วก็ทำให้เรารักงานมากขึ้นนะครับเพราะว่าเหมือนมาเรียนตรงสายแล้วครับพอมาเรียนตรงสายปุ๊บเรารู้สึกว่าอ๋อ
ค่ะ
เฮ้ยมันเหมือนแต่เราเคยผ่านนะแต่เราตก detail เล็กๆน้อยๆในงานลงไปเลยครับผม
ค่ะ ก็ถือว่าน่าสนใจมากวันนี้โอ้ยได้มาคุยกับคุณเขตคิดว่าคนที่ดูอยู่ทาง
<laughs> ครับผม
YouTube เนี่ยเขาก็น่าจะตอบโจทย์ได้แล้วว่าคำว่านิเทศเกลื่อนเมืองหรือจบนิเทศมาไส้แห้งเนี่ยมันไม่จริงเลยค่ะ
อืมอืม ไม่จริงครับไม่จริงไม่จริงครับจริงอยากอยากให้ทุกคนมองมองใหม่นะครับว่าว่าแบบว่าแบบว่าคำว่านิเทศเกิดไอ้ยคำว่าไส้แห้งเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่เกี่ยวจริงๆนะจบอะไรอะถ้าถ้าคุณไม่ตั้งใจกับมันมันก็ไส้แห้งเหมือนกันนะ
ค่ะ จริงต่อให้เรียนโหยจบ
เออ เออเออ
จนปริญญาเอกแต่ถ้าคุณไม่ได้ตั้งใจไม่มีไม่มีการเหมือน
ใช่ครับ ใช่ใช่
creativity มันก็ทำงานไม่ได้
ครับผม
แต่พอพูดถึงเรื่องบรรยากาศในมหาลัยละอาจจะให้คุณเขตพูดสักนิดนึงว่าโอ๊ยเพื่อนที่เรียนด้วยกันเป็นยังไงอาจารย์ที่สอนเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ่า ได้ครับ ได้ครับก็ต้องบอกว่าบรรยากาศการเรียนปริญญาโทมันก็ <laughs> จะเรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์แล้วกันนะฮะแล้วก็
ค่ะ
เอ่อเน้นเน้นไปทางวิชาการระดับหนึ่งแต่หลักๆเลยก็จะมีปฏิบัติอย่างล่าสุดที่ที่ออกไปก็มีออกกองครับมีออกกองเป็นเอ่อผลิตหนังหนังสั้นหนึ่งเรื่องแล้วก็ซีรีส์หนึ่งเรื่องก็ก็เล่นใหญ่เหมือนกันก็เล่นกอง
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ คนครับก็บรรยากาศดีครับก็คือและที่สำคัญต้องขอบคุณทางมหาลัยมากครับให้ได้ใช้อุปกรณ์ที่ต้องบอกว่าได้ใช้กล้องตัวใหม่ล่าสุดราคาหลักล้านแบบแทบจะประคอง
อืมค่ะ
ต้องบอกว่าดีมากดีมากครับเพราะว่ามีอุปกรณ์ทุกอย่างครบครบจริงๆในระบบกองถ่ายครบมากเลยครับอาจารย์คือแทบจะไม่ต้องไปเบิกอะไรข้างนอกเลยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
คือที่นี่มีให้ครบเลยแล้วก็ต้องขอบคุณน้องๆนิเทศม.รังสิตด้วยนะฮะน้องๆน่ารักมากน้องๆ พี เอ ครับการแสดงให้การตอบรับที่ดีมากคือมาช่วยทำการแสดงให้เราอะไรแบบนั้นคือมันครบหมดเลยบรรยากาศดีมากแล้วก็อาจารย์สามารถคอนแทคสอนได้ง่ายมากแล้วก็พูดคุยกันตลอดเวลาครับ
อันนี้สำคัญมากนะเพราะจริงๆหลักสำคัญของนิเทศเลยคือมันต้องใช้อุปกรณ์
ใช่
แต่ที่มอรังสิตคืออุปกรณ์ครบนักแสดงครบรุ่นน้องรุ่นพี่ทุกคนช่วยเหลือซึ่งกันและกันอาจารย์ก็ครบเหมือนกันในเรื่องของความรู้ต่างๆนะคะ
อืม ครับ ใช่ครับ ทุกคนอาจจะมองว่านิเทศมาแล้วต้องเรียนปฏิบัติอย่างเดียวหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
อ่าอยากจะบอกว่านิเทศนะครับไม่ได้มาปุ๊บคุณมาเรียนปุ๊บคุณต้องมานั่งเรียนถ่ายเรียนอะไรเงี้ยมันไม่มีนะฮะอาจจะอาจจะมีเรื่องวิชาการแล้วก็เรื่องข้อมูลเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะฮะอันนี้ต้องบอกไว้ด้วย
วันนี้ได้มาคุยกับคุณเขตโหยสนุกมากได้รู้เบื้องลึกเบื้องหลังของคณะนิเทศมากคิดว่าคนที่ฟังอยู่ทาง
ครับ
YouTube เนี่ยเขาก็น่าจะเข้าใจคำว่านิเทศแล้วก็การสร้างตัวตนการสร้างคาแรคเตอร์ได้มากขึ้นนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณเขตมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เดี๋ยวให้คุณเขตฝากอะไรสักนิดนึงว่าตอนนี้มีผลงานอะไรกำลังจะมีอะไรนะคะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ ได้ครับก็ฝากถึงการน้องๆที่กำลังสนใจจะมาเรียนที่นี่ก่อนละกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าทุกคณะที่นี่นะครับผมต้อนรับน้องๆทุกคนนะครับอยากให้มาสัมผัสนะครับผมใครสนใจด้านไหนนะครับค้นพบตัวเองให้เร็วที่สุดนะครับผมเรียนตามใจตัวเองไม่เรียนตามเพื่อนดีที่สุดนะครับแล้วก็ฝากผลงานแล้วกันครับผมตอนนี้ครับเดี๋ยวมีละครให้ดูนะครับผมทาง Workpoint นะครับบ้านอิทธิฤทธิ์นะครับแล้วก็ช่องเจ็ดนะครับรอยรักรอยบาปแล้วก็ฝากรายการด้วยนะครับผมคุณนายจารานะครับทางช่องอมรินทร์แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับไปสุดเขตครับฝากด้วยครับ
ในครั้งหน้า Seven Cluster จะพาไปรู้กับวิชาอะไรนะคะเดี๋ยวมาติดตามชมกันวันนี้อาจารย์เมจิแล้วก็คุณเขตธารเขตต้องขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ